เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันผ่านมา1 เดือนแล้ววะเนี่ย เหมือนเพิ่งผ่านมา1 อาทิตย์เอง กูต้องรีบปั่นแล้วไอ้เหี้ยแม่งค้างมา1 เดือนแล้วชิบหายไปแล้วไป
เลเวล 3 The Series of Corridors หรือโถงทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความยากในการเอาตัวรอด คลาส 3
เลเวล 3 คือเลเวลที่ 4 ของ The Void Cluster เลเวล 3 หรือที่รู้จักกันในชื่อ A Series of Corridors เป็นโถงทางเดินแคบๆที่คาดว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด โอกาสน้อยที่จะเจอจุดปลายทาง เช่น เจอห้องน้ำ The Void Cluster Investigator เคยคิดจะตั้งรากฐานที่นี่ แต่ก็ถูกล้มเลิกไป เพราะที่นี่นั้นไม่มีสถานที่ไหนเหมาะสมเลย มีเรื่องทานกล่าวว่าโถงทางเดินนั้นมันจะแคบลงเรื่อยๆ ซึ่งก็ถูกยืนยันแล้วว่ามันจะแคบลงเรื่อยๆตามระยะเวลาที่คุณอยู่ โถงทางเดินมืดๆนั้นคุณไม่ควรจะอยู่ในนั้นนาน เพราะมันมีโอกาสที่จะพาคุณไปยังด่าน The Lonely Creature Guts Out นั้นมักจะส่งสมาชิกมายังเลเวลนี้ เพราะเลเวลนี้นั้นมีสัตว์ประหลาดระดับปานกลาง อาณานิคมและชุมชน ขณะนี้ยังไม่มีอาณานิคมและชุมชน สัตว์ประหลาด Lurkers Loner Sufferers Dogwalker และ Lightbeat Object Oat Milk มันหายากมาก แต่มันก็เป็นไปได้ที่จะเจอ ทางเข้า กระโดดออกจากระเบียงในเลเวล 2 จะพาคุณมายังที่นี่ เปิดประตูสีขาวในเลเวล 62 จะพาคุณมายังที่นี่ ทางออก ปีนเข้าไปในช่องระบายอากาศจะพาคุณไปในเลเวล 9 การแตะรูปภาพนั้นจะพาคุณไปในเลเวล 4 การที่อยู่ในที่มืดนานเกินไปจะพาคุณไปยังเลเวล The Lonely การกระทืบ Lightbeat จะพาคุณไปยังเลเวล 493 ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ที่ผมหายไป1 เดือนเต็มๆเลย เพราะว่าหนึ่งผมติดเรียนติดเกมขี้เกียจสัสๆเลย ที่จริงผมทำไอ้คลิปเนี้ยดองไว้ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 10 แล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำสักที ผมมาทำก็วันนี้แหละ เนี่ยวันที่ลงคลิปเลย อีเหี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ผมน่าจะปรับตารางลงคลิปไปวันเสาร์นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไป1 เดือนเต็มๆ ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย